ข้อสุดท้ายค่ะ เราจะเป็น robot ที่เก่งที่สุดในวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นข้อที่ยากที่สุดนะคะ พร้อมยังคะหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ ไปเลยค่ะ robot ค่ะ ช่วยกันนะคะ robot อ่า ได้ไหม ยังไง ยังไง เอ๊ะ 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 ได้หรือเปล่าคะ ได้หรือเปล่าคะ
คือว่าเรา
เก่งมาก
เดี๋ยว
สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ สิบวินาทีสุดท้ายนะคะ robot เร่งมือแล้วลูก โปรแกรมเมอร์เตรียมทำหน้าที่นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ ไปค่ะโปรแกรมเมอร์เร่งด่วนเลยค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะโปรแกรมเมอร์ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ทำหน้าที่ได้เลยค่ะ เก่งมาก อ่ะ ระหว่างนี้ค่ะ โปรแกรมเมอร์แบ่งหน้าที่กันมา เก็บใบความรู้กับกระดาษคำถามส่งแม่ อ่า ระหว่างนี้นะคะ กลุ่มไหนที่ประเมินเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บแบบประเมินไว้ส่งแม่ท้ายคาบนะคะ อ่า เอาใบความรู้มาครับ เก่งมาก ขอบคุณครับ ใช่ใช่ใบความรู้ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค